สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยช่องของคนขี้เมาและรักสุขภาพนะครับ วันนี้ครับ หมอหมีจะมาแนะนำสี่เคล็ดลับรักษาอาการท้องผูกท้องอืดนะครับนะเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับ อาการท้องผูกเป็นอาการที่พบได้บ่อยนะครับ แล้วก็เป็นปัญหาสำหรับใครหลาย ๆ คนนะครับ บางคนไม่ถ่ายอุจจาระประมาณ สามถึงสี่ วันนะครับทำให้มีอาการแน่นท้องอึดอัดท้องนะครับ หรือว่าบางคนนะครับโอ้โหเข้าห้องน้ำทีเบ่งนานมากๆ แล้วก็อุจจาระเนี่ยแข็งนะครับทำให้ไปขูดนะครับในทางเดินอาหารนะครับทำให้เกิดเลือดออกได้เลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นในคลิปนี้นะครับหมอหมีเลยจะมาแนะนำเคล็ดลับดีๆนะครับที่จะช่วยบรรเทาอาการท้องผูกท้องอืดของคุณได้ครับ แต่ก่อนไปฟังกันนะครับ คลิปนี้สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารยัวเบต้ากูแคนและยัวฮาวทอนโคคิวเทนนะครับตัวช่วยเสริมความแข็งแรงให้แก่ร่างกายนะครับ สนใจข้อมูลผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมครับ สามารถคลิกลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปนี้ได้เลยครับอ่ะถ้าพร้อมกันแล้วครับ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยครับว่ามีเคล็ดลับอะไรบ้างที่จะช่วยลดอาการท้องผูกท้องอืดได้ครับ ข้อที่หนึ่งทานผักผลไม้ให้มากขึ้นนะครับ ข้อนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะว่าผักผลไม้เนี่ยครับจะมีส่วนประกอบของกากใยอาหารที่สูงนะครับ เมื่อเรารับประทานเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับไอตัวกากใยอาหารเนี่ยแหละครับจะไปช่วยให้อุจจาระของเราเนี่ยนุ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ของเสียต่างๆในลำไส้เนี่ยเคลื่อนที่ได้เร็วมากขึ้น จึงทำให้ท้องของเราไม่ผูกท้องของเราไม่อืดครับดังนั้นแนะนำครับว่าในแต่ละวันเนี่ยครับควรที่เราจะต้องทานผักผลไม้เนี่ยอย่างน้อย สามถึงสี่ ส่วนด้วยกันนะครับแล้วก็ทานสม่ำเสมอทุกๆวันครับก็จะช่วยให้รักษาอาการท้องผูกของคุณได้ครับแล้วก็เลือกทานผักผลไม้ที่มีกากใยอาหารสูงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกกล้วยฝรั่งแอปเปิ้ลผักกาดผักคะน้าแตงกวาอะไรต่างๆได้หมดเลยนะครับแนะนำว่าหามารับประทานดูครับรับรองเลยครับว่าจะช่วยรักษาอาการท้องผูกของคุณได้ทำให้ขับถ่ายได้ดีมากขึ้นครับข้อที่สองดื่มน้ำให้มากขึ้นนะครับข้อนี้หลายคนละเลยนะครับบางคนทานผักผลไม้นะครับแต่ไม่ยอมทานน้ำมากขึ้นนะครับก็จะทำให้ท้องผูกได้เหมือนกันครับดังนั้นเนี่ยการที่เราดื่มน้ำเข้าไปเยอะๆนะครับก็จะช่วยให้อุจจาระหรือว่าของเสียต่างๆในลำไส้เนี่ยครับนุ่มลงนะครับแล้วก็เคลื่อนที่ได้เร็วมากขึ้นทำให้ลดอาการท้องผูกได้ดังนั้นแนะนำครับในแต่ละวันเนี่ยควรดื่มน้ำให้เพียงพอนะครับอย่างน้อยเนี่ยครับสองลิตรขึ้นไปหรือว่าประมาณ เจ็ดถึงแปด แก้วนะครับก็จะช่วยให้บรรเทาอาการท้องผูกของคุณได้ครับข้อที่สามออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับการออกกำลังกายนะครับจะไปช่วยให้ลำไส้ของเราเนี่ยครับทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับใครที่อยู่นิ่งๆไม่ยอมทำกิจกรรมอะไรต่างๆนะครับลำไส้ก็จะนิ่งเหมือนกันนะครับดังนั้นถ้าเราทำกิจกรรมต่างๆออกกำลังกายนะครับไม่ว่าจะเป็นการเดินการวิ่งนะครับโยคะเต้นแอโรบิกอะไรต่างๆได้หมดเลยนะครับก็จะไปทำให้ลำไส้ของเราเนี่ยทำงานได้มากขึ้นบีบตัวได้เร็วขึ้นนะครับก็จะช่วยรักษาอาการท้องผูกของคุณได้ครับ ข้อที่สี่ ทานโปรไบโอติกนะครับ โปรไบโอติกคือแบคทีเรียตัวดีในลำไส้นะครับ โดยปกติแล้วร่างกายของเราหรือว่าลำไส้ของเราจะมีแบคทีเรียตัวดีเหล่านี้อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าวันดีคืนดีร่างกายของเราเจ็บป่วยนะครับ ก็อาจจะทำให้ตัวแบคทีเรียตัวดีเนี่ยลดลง แบคทีเรียตัวไม่ดีเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ ก็จะทำให้การขับถ่ายของเราเนี่ยขาดความสมดุลทำให้เกิดอาการท้องผูกหรือว่าลำไส้แปรปรวนได้ครับดังนั้นแนะนำครับควรที่จะทานโปรไบโอติกบ้างนะครับ ซึ่งโปรไบโอติกส่วนใหญ่ก็จะพบในพวกนมเปรี้ยวหรือว่าโยเกิร์ตนะครับ เราสามารถดูที่ฉลากผลิตภัณฑ์ได้เลยครับว่าผลิตภัณฑ์นั้นเนี่ยมีโปรไบโอติกหรือเปล่า ถ้ามีนะครับ เราก็ซื้อมารับประทานบ้างนะครับ ก็จะเป็นการช่วยเพิ่มแบคทีเรียตัวดีในลำไส้ โปรไบโอติกในลำไส้เรานะครับ ก็จะช่วยปรับสมดุลการขับถ่ายของเราให้ดีขึ้นครับและนี่คือทั้งหมด สี่ เคล็ดลับนะครับ ที่จะช่วยรักษาอาการท้องผูกท้องอืดของคุณได้นะครับ ถ้าใครไม่มีเวลาฟังทั้งคลิปเดี๋ยวหมอหมีสรุปไว้ท้ายคลิปอีกทีหนึ่งนะครับว่ามีอะไรบ้างครับ ข้อที่หนึ่งนะครับให้ทานผักผลไม้ให้มากขึ้น ข้อที่สอง ดื่มน้ำให้เพียงพอ ข้อที่สาม ให้ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และข้อที่สี่ครับรับประทานอาหารที่มีโปรไบโอติกนะครับ แนะนำครับใครที่ท้องผูกมากๆ ท้องอืดมากๆนะครับ ลองนำไปใช้กันดูครับ รับรองเลยครับว่าอาการท้องผูกของคุณจะดีขึ้นแน่นอนครับ ถ้าใครถูกใจคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับ ตอนนี้สามารถติดตามผลงานหมอหมีได้ครับ ทั้งใน YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับ ไปช่วยกดไลค์กดแชร์กันได้ แล้วเรามาเจอกันครับทุกๆเช้าวันอังคาร วันพฤหัส และก็เช้าวันเสาร์นะครับ ในช่องหมอหมีเม้าท์มอยครับ สำหรับใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับ เดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลย แล้วเรามาเจอกันครับ บ๊ายบาย